สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีราศีพิจิก เรามาดูซิว่าปีใหม่แล้ว เริ่มปีใหม่แล้ว สตาร์ทแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าเซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ของคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจพลังใจให้กับชาวราศีพิจิก เรามาดูว่าคุณจะได้รับเซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่อะไรของคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นพลังนะคะ เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะขอพลังงานชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้ ขอเซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ของชาวราศีพิจิกทุกๆท่านค่ะ เซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ของชาวราศีพิจิก ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ สามไม้เท้านะคะ การเติบโตนะคะ ที่กำลังจะมาถึงเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินอนาคต ที่คุณจะต้องวางแผนจริงจังคุณจะต้องจริงจังได้แล้วนะคะ เรื่องของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลง นี่คือต้นปีในการมองไปยังสิ้นปีนะคะ นี่คือสามเหรียญแล้วก็สามไม้เท้า เป็นการมองออกไปยังอนาคตนะคะ ในปีนี้ สิบสอง เดือนว่าฉันไม่ได้จิว่าฉันไม่ได้เล่นๆนะ ฉันจริงจังในเรื่องของการงานการเงินของฉัน เพราะฉันจะมั่นมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจงมีพลังไว้แน่นอนค่ะ ไม่ท้อไม่ถอยสู้ต่อไป คุณเติบโตและไปได้ไกลแน่นอน และการวางแผนการจัดการเรื่องของการเงินเรื่องของเวลาเรื่องของสุขภาพ และก็ทุกๆเรื่องนะคะ วางอนาคตไว้ให้ดี มีอะไรที่เข้ามาทำให้คุณได้หยิบจับหรือว่าทำรับผิดชอบแน่นอนนะคะ นิ่งไว้มีสมาธิสติไว้ มีแผนสำรองไว้เสมอค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ชาวราศีพิจิกค่ะ Devil เตรียมรับมือกับปีศาจนะคะ อุปสรรคไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตัดอะไรที่ลบๆที่ก่อกวนหัวใจ ลบลบๆที่ก่อกวนความรู้สึกนะคะ ความกังวลความคิดมากอะไรที่ไม่ต้องคิดไปก่อนนะคะ ลงมือทำเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เรื่องสุขภาพเหมือนกันอะไรที่เป็นสิ่งเสพติดที่ มันรู้สึกทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจการนอนหลับแย่ คุณจะต้องลดละเลิกนะคะ ลดละเลิกค่อยๆทำค่อยๆจัดการนะคะ วินัยระเบียบชีวิตของคุณใหม่ทั้งปีเลยนะคะ วางแผนใหม่อย่างที่บอก เพราะไม่เช่นนั้นคุณอาจจะกลับไปสู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาที่จะคิดลบหรือว่าอะไรแล้ว รู้สึกท้อนะ เหนื่อยนะ แต่ฮึบพลังสู้ขึ้นมานะคะ เซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ชาวราศีพิจิกค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ The Empress ความสง่างามนะคะ คุณกำลังเติบโตเป็นคนที่ ก้าวเข้าสู่จักรพรรดิ ก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เรื่องราวความรักอาจจะเข้ามากวนใจนะคะ อาจจะใครอาจจะคิดถึงใคร อาจจะมีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าใครคิดถึงคุณ หรือความรักความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะมันอาจจะถึงเวลาที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วสำหรับบางคู่นะคะสำหรับบางคู่ก็รู้สึกว่าต่างคนต้องต่างต่างทำงานนะคะ มากๆในช่วงช่วงนี้เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเข้ามาทำให้คุณเป็นลบและตกต่ำบอกเลยว่าราศีพิจิกคุณต้องตัดใจที่จะ ที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนื้อคู่จะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวบริการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ช่วยกันเก็บเงินช่วยกันออม ช่วยกัน พยุงความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่อะไรที่พยุงคุณให้ตกต่ำลงอันนี้คุณจะต้องหนักแน่นเข้าไว้ แล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ การวางแผนรายรับรายจ่ายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากที่จะมีอนาคตนะคะที่เติบโตในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณอยากเป็นจักรพรรดินะคะจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่นะคะมีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าอยากที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เติบโตมากขึ้นนะคะหรือในปีนี้คุณอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าโตขึ้นอีกหนึ่งปีรับผิดชอบเรื่องของการเงินการงานมากขึ้น หรือว่าเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอนาคตเหลือเกินอยากเปลี่ยนการงานอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่การเดินทางครั้งใหม่ของปีนี้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว อยู่ที่คุณเท่านั้นว่าคุณจะหยิบจับไหมคุณจะทำไหมหรือว่าคุณจะอยู่ที่เดิมๆนะคะและ ชาวราศีพิจิกนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกเรื่องของ Sixth Sense การ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะ Wheel นะคะ The Wheel อนาคตที่จะมาถึงอยู่ที่คุณตัดสินใจ The World อนาคตที่จะมาถึงอยู่ที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะทำนี่คือ เอ่อ The Wheel ค่ะ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณกำลังหย่อนนะคะ การอยากรู้ในเรื่องของอนาคตว่าคุณอยากรู้อนาคตของคุณไหมคุณอาจจะมีสัญชาตญาณการอยากรู้อะไรบางสิ่งอย่างว่าฉันจะไปทางไหนฉันจะทำอะไรฉันจะเริ่มต้นทำอะไรเมื่อคุณอยากที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อยากมีความอุดมสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานหรือว่ามีชีวิตที่อิสระ นะคะคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็หวงแหนความสุขความเป็นตัวของตัวเองไว้แล้วก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้บางสิ่งบางอย่าง และ ความอุดมสมบูรณ์การเติบโตชีวิตครั้งใหม่ของคุณจะไปไหนคะชาวราศีพิจิกบอกเลยว่านี่คือ The Wheel แล้วก็ The World การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณทั้งปีเลยคุณอาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีการเติบโตในชีวิตมากขึ้นนะคะอาจจะมีรถมีบ้านอาจจะมีการสร้างสร้างกำลังสร้างและสร้างอยู่แล้วก็กำลังจะได้รับนะคะเช่นอะไรใหม่ๆที่คุณต้องการการสลัดสิ่งบางสิ่งบางอย่างออกไปเพื่อเติบโตครั้งยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะการเงินการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากเดิมๆพลิกเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆอย่างไม่น่าเชื่อนะคะคุณอาจจะวางแผนมาแล้วแต่ในช่วงระยะทางนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ลบๆเข้ามาเอ่อ ทำให้วิตกกังวลคิดมาก อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้รู้สึกว่าไขว้เขว อารมณ์เหวี่ยงไปแบบนู้น หรือว่าดิ่งดาวไปอะไรแบบไหน แต่คุณต้อง keep สี่เหรียญ keep ความเป็นตัวของตัวเองไว้ keep พลังงาน positive ไว้ เพื่อคุณจะได้เติบโตและเป็นชีวิตที่อิสระ อยากมีชีวิตที่อิสระ อยากทำงาน ที่จะเป็นตัวของตัวเอง อยากมีธุรกิจ อยากมีอะไรใหม่ๆของตัวเอง อยากเป็นเจ้านายตัวเองเหลือเกินนะคะ อยากเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการงานการเงิน หรือว่าชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันของใครนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มอะไรใหม่ๆได้แล้ว แล้วก็นี่เป็นเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ด้วย เพราะว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบครั้งยิ่งใหญ่เลย และทั้งปีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายบางอย่าง บางสิ่งอาจจะบางช่วงอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่อยากโยกย้าย ไม่อยากเปลี่ยนแปลง แต่จังหวะ timing ในวันนั้นนะ สมมติว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงหรอกค่ะ แม่หมอคงเป็นไปไม่ได้ แต่ใครจะไปรู้ว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หรือไม่กี่วันข้างหน้าคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงของการโยกย้ายบางอย่างก็ได้ เช่น ที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าการเปลี่ยนแปลง energy ใหม่ๆที่คุณกำลังเริ่มขึ้น ที่คุณกำลังจะเติบโตขึ้น และเป็นการเติบโตที่ นี่ค่ะ The World นี่ค่ะ โลกของฉัน นี่แหละฉัน อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ได้โยกย้ายสู่สิ่งที่ จากที่รู้สึกว่าไม่ได้งานนี้ไม่ได้จ็อบนี้ แต่ได้งานได้เงินได้จ็อบมานะคะ หรือว่าได้โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะได้เปิดอะไรใหม่ๆ เช่นข่าวดีจากแดนไกลทางไกล adventure ใหม่ๆ การผจญภัยใหม่ๆ ได้ออกไปตรงนู้น ได้ออกไปตรงนี้ การเดินทางทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับข่าวดีและโชคดี หรือว่าคุณจะต้องเดินทางบ่อยๆในช่วงปีนี้ อาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกว่าต้องเดินทางต้องติดต่อต้องสื่อสารนะคะ อะไรรู้สึกมันราบรื่น และสิ่งที่สำคัญคือการที่ถ้าคุณลงทุนกับตัวเองนะคะ บางอย่างลงทุนการเรียนต่อหรือเรียนอะไรเสริม เรียนภาษาเพิ่มหรือเรียนอะไรก็ตามแต่มีโอกาสเช่นกันนะ การเรียนต่อการติดต่อหรือว่าด้านภาษานะคะที่โดดเด่นเพราะจะทำงานทำเงินให้คุณได้มากขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิก เพราะว่าแหมสัญชาตญาณในตัวตนคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าดึงความฝัน ดึงสิ่งที่ตัวเองต้องการขึ้นมา แล้วคุณทำมันให้ได้ รับรองคุณประสบความสำเร็จแน่นอนเลยนะคะ แล้วคุณอยากที่จะ มีชีวิตที่อิสระชีวิตที่ต้องการ อย่านิ่ง อย่านิ่งค่ะ วิ่งเข้าหาโอกาสนะคะ ไม่ถือโอกาสไว้ ไม่ถือความฝันตัวเองไว้ สี่ดาบ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ เงินอยู่ในมือของคุณ เมื่อคุณอยากได้เงิน อยากได้ความมั่งคั่งร่ำรวย อยากที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่มีชีวิตที่อิสระเหลือเกิน ชาวราศีพิจิก คุณก็จะต้อง นิ่งให้มากขึ้น ใจเย็นให้มากขึ้น มีสมิ เอ่อ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น มองหาวิ่งเข้าหาโอกาส ค้นหาตัวเองนะคะ ค้นหาตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรในชีวิต คุณอยากที่จะทำงานอะไร คุณอยากเติบโตไปแบบไหน คุณจะทำให้ได้ คุณต้องทำให้ได้ คุณต้องอึดและก็ทำให้ได้ แล้วคุณจะอื้อหือประสบความสำเร็จเป็น the will and the world นะคะ โชคชะตาพลิกเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เมื่อคุณมองหาสิ่งใหม่ๆ และลงมือทำ บอกเลยค่ะว่าเปลี่ยนแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณนิ่งคิดเฉยๆ รับรองค่ะ มันก็จะอยู่ที่เดิมนะคะ มาค่ะ มาอีกนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนะคะ และบางทีจะต้องดูแลสุขภาพให้มากนะคะ เช่นอาจจะลดละอะไรที่รู้สึกว่า balance นะคะ balance เรื่องของการทานอาหาร การออกกำลังกาย อะไรมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องปรับสมดุลนะคะ อะไรที่ต้องตัดเรื่องของอาหาร การทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ลดไขมัน ลดน้ำตาลอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการนอนหลับนะคะ นอนหลับดึกๆ อย่างนี้พอสะสมไปอายุมากขึ้น มันทำให้ภูมิคุ้มกันมันตกต่ำ มันต่ำลง มันทำให้เอ่อ เมื่อยล้าเหนื่อยง่ายนะคะ อะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังดูแลตัวเองด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่ของชาวราศีพิจิกค่ะ มานะคะ มาดูอีกค่ะ เก้าถ้วยนะคะ เรื่องราวความรักคุณอาจจะเจอใครที่อยู่แดนไกลทางไกลนะคะ หรือว่าได้พบเจอใครที่เป็นต่างชาติ หรือว่าการเดินทางของคุณได้พบเจอ ออกมาสองใบเลยนะคะ ได้พบเจอคู่ที่ใช่คนที่ใช่นะคะ ที่มีความแตกต่างจากคุณนั่นเองค่ะ แล้ว ถ้าคุณ คุยกับใครอยู่ หรือว่า ได้คุยกันอะไรบางอย่างนะคะ แล้วรู้สึกมันค้างคา รู้สึกอยู่ไกลกัน เขาส่ง เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากเจอกับคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาเหมือนกับว่าความห่างไกล หรือว่าอุปสรรคเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวกันบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าต้องห่างไกลกันอะไรแบบนี้ก็ต้องระวัง และเป็นพลังงานของการเฉลิมฉลองนะคะ ความ ความสุข การประสบความสำเร็จของคุณค่ะ แล้วในเรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าคุณได้เจอใครสักคนหนึ่ง มันมีเรื่องราวที่จะต้อง ห่าง ต้องนิ่งกันไป หรือไว้ความค้างคา มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ จงเชื่อมั่นนะคะว่าคนที่ใช่ยังไงก็จะใช่ จะกลับมาได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันได้เจอกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะได้มองเห็นว่า เออ ตกลงความรู้สึกที่เราห่างที่เป็นอุปสรรคนั้นน่ะ มันจะไปต่อไหม มันเป็นการฝืนนะคะ หรือว่าการพยายามนะคะ หรือถ้ามันมีความสุขมันโฟลว์ไปกับความรู้สึกกาลเวลา แล้วเชื่อใจไว้ใจไม่หวาดระแวง นี่คือสัญญาณที่ดี แต่ถ้ารู้สึกว่ามันต้องฝืนต้องพยายาม คุณสามารถที่จะตัดสินใจที่จะเลือก เลือกได้นะคะ จงมั่นใจทุกอย่างว่าเราเลือกเราเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจนะคะ และคู่ชีวิตที่เป็นความรักก็จะต้องเขาก็จะต้องให้เกียรติระหว่างกันและกันเพื่อที่จะเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจเหมือนกัน นะคะ เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นะคะ และก็ทั้งปีนี้เป็นเรื่องราวดีๆการเฉลิมฉลองใช้ชีวิตให้มีความสุขสนุกสนานโฟกัสในปัจจุบันแต่มีแผนเป้าหมายนะคะของ สิบสอง เดือนนะคะที่ทั้งปีนี้ปีใหม่นี้นะคะแล้วก็ความสุขสนุกสนานในชีวิตนะคะจะไปไหนเสียนะคะได้เฉลิมฉลองได้ ทำสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกสมหวังมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น นะคะเพราะว่าอุปสรรคยังไงก็มีเข้ามาให้เราได้ท้าทายเสมอเลยนะคะนี่คือสามถ้วยนะคะการเฉลิมฉลองการได้พบเจอพบปะกับใครบางคนนะคะการได้มีเพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงการเติบโตในชีวิตของคุณจะทำจะทำให้คุณได้พบเจอ connection ดีๆเพื่อนดีๆกัลยาณกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแต่ถ้าใครไม่ดีก็สามารถตัดจบได้เลย นะคะ ขอคำตอบชาวราศีพิจิกค่ะ unlikely นะคะ แล้วก็ take action บางอย่าง ที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบนั้น มันจะอย่างนี้ มันจะอย่างนี้ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเรารู้สึกก็ได้ มันไม่ใช่อย่างที่เรารู้คิดไปเอง แต่สัญชาตญาณแรกของเราที่เรารู้สึกว่า อืม มันมีความสุข มันไม่ฝืน มันโฟลว์นะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างสบายๆ อะไรที่ใช่มันก็จะออกมา แต่เราจะต้องกล้าที่ต้องลุย ต้องลอง ต้องลงมือทำ แล้วเราจะเห็นนะคะ มีไอเดียการแก้ไขปัญหาออกนะคะ มีการพูดการจา มีการสื่อสารติดต่อที่ดี มีทางออกที่ดีเกิดขึ้นเสมอ ทุกอย่างสะดุดเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอ และให้เราได้ตกผลึกทบทวน แล้วก็เห็นสาเหตุเวลาที่เราเจอสิ่งลบๆ สิ่งที่ เอ่อ สิ่งที่เป็นอุปสรรคด้วย เพราะว่าตอนที่เรา ติดกับอุปสรรคหรืออะไรก็ตาม เราจะทำให้เราสวิตช์ไปเป็นการ มองหาต้นเหตุสาเหตุซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะได้บทเรียนกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าจะปรึกษาหาความช่วยเหลือจากใครจะต้องเป็นเพื่อนครอบครัวอย่าไว้ใจอะไรใครง่ายๆนะคะ take action การลุย การเดินหน้าไปต่อในชีวิต แล้วสิ่งที่คุณรอคอยจะเติบโตและไปได้ไกลมากๆ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมานะคะ อย่าท้อค่ะชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักถ้าเขาเป็นคนที่ใช่เขาจะต้อง take action คุณนะคะ แต่ถ้าคุณโสดคุณอยากลุยเรื่องของการเงินการงาน คุณต้อง take action ตัวเองนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนี่คือเซอร์ไพรส์ก้อนใหญ่แน่นอนมีอุปสรรคเข้ามา แต่ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอน เราไม่ยอมแพ้เราต้องเดินหน้าสู้ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จทั้งปีสุขภาพดีทั้งกายทั้งใจ สวัสดีค่ะ